เพื่อนตัวเล็กๆอันนี้ค่ะ ออกเสียงได้ถึง 3 แบบเลยนะคะ t d แล้วก็ it งงใช่ไหมคะ ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ subscribe หรือว่ากดไลค์เพจนะคะ เดี๋ยวนิดรอตรงนี้นะคะ แวะไปกดแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ กลับมาแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูคำกริยาที่เป็น regular verb ที่อยู่ใน past tense ก็คือคำกริยาที่เป็นรูปปกติที่สามารถเติม ed ได้เนี่ยค่ะ มันดูเหมือนเติม ed ทั่วๆไป เวลาเขียนเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าเมื่อเวลาออกเสียงค่ะ หลายๆ คนมักจะออกเสียงผิดโดยการเพิ่มพยางค์ให้เขานั่นเองค่ะ นักศึกษาหลายๆ คนหรือนักเรียนหลาย ๆ คนที่นิดเคยสอนนะคะ ก็มักจะออกเสียงผิดมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ยกตัวอย่างบางคนออกเสียง play อันนี้ใช่ไหม เพิ่มพยางค์ที่ว่าคือเขาจะเพิ่มจาก play เป็น play it อย่างนี้ค่ะ stop เป็น stop it ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะสำหรับการออกเสียง ed ในภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่า regular past tense อันนี้เราจะออกเสียงได้ถึง 3 แบบด้วยกันค่ะ เหมือนต้นคลิปที่นิดออกเสียงให้ฟังนะคะ ว่าออกเสียงได้เป็น t d แล้วก็ it นั่นเองค่ะสำหรับวิธีการจำนะคะ มีเคล็ดลับนิดนึงค่ะ ในกลุ่ม 3 อันนี้นะคะ มันจะมีแค่กลุ่มเดียวค่ะ ที่เราจะเพิ่มเสียงพยางค์ให้เขานะคะ มันก็จะมี 2 พยางค์เราจะไม่เพิ่มเป็น stop it ดังนั้นอันนี้คือผิด แต่ว่ากลุ่มที่จะเพิ่มเสียงพยางค์นะคะ มันจะมีแค่กลุ่มเดียวคือกลุ่มคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว d และคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว d นั่นเอง ยกตัวอย่างคำว่า want want ถ้าเติม ed ลงไปในรูป past tense คำว่า want จะออกเสียงเป็น it เป็น wanted เราผสมเสียงเข้าไปค่ะ เป็น wanted wanted อ่ะ need เป็น needed needed เห็นไหมคะ avoid เป็น avoided avoided wait waited waited เห็นไหมคะ มันจะมีการเพิ่มเสียงเข้าไปแบบนิดเดียวค่ะ เป็นเสียง id นั่นเองค่ะ แล้วก็ไปผสานกับเสียงท้ายของคำที่ลงท้ายนั้นๆ นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามา
ทีนี้เรามาดอง
ลองใส่ดูในประโยคตัวอย่างกันเลยค่ะ When I was younger, I really wanted to be a singer, but I waited too long, so I didn't go for any auditions. When I was younger, I really wanted to be a singer, but I waited too long, so I didn't go for any auditions. เห็นไหมคะกริยาที่มันลงท้ายด้วย t นิดจะออกเสียงเป็น it คือ wanted และ waited นั่นเอง กลุ่มคำกลุ่มที่ 2 นะคะ คือกลุ่มคำที่เป็น unvoiced consonants คือกลุ่มคำที่ลงท้ายด้วย คำเหล่านี้ค่ะ กลุ่มคำเหล่านี้นะคะ เมื่อที่เราเติม ed ลงไปค่ะ เขาจะไม่ได้เพิ่มพยางค์นะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนเสียง ed เป็นเสียง t นั่นเองค่ะ เสียง t นั่นเอง ซึ่งคำกริยาที่ลงท้ายด้วยสิ่งเหล่านี้ที่นิดบอกนะคะ เป็นกลุ่มคำกริยายอดฮิตที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษมักจะออกเสียงผิด เพราะว่าไม่เข้าใจนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างของคำที่ลงท้ายด้วยคำเหล่านี้ที่นิดบอกค่ะ ว่าเมื่อเติม ed แล้วเสียงเขาจะเปลี่ยนเป็นเสียง t นั่นเองคำแรกค่ะ kiss พอเติม ed ลงไปเราไม่อ่านว่า kisses ค่ะ เราจะอ่านเป็น kissed kissed คำว่าช่วยค่ะ help พอเติม ed ลงไปเราอ่านว่า helped helped เห็นไหมคะ เป็น helped นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ talk talk พอเติม ed ลงไปเราอ่านเป็น talked talked นั่นเอง หรือคำว่า work พอเติม ed ลงไปเป็น worked worked นั่นเอง เห็นไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนเสียง ed เป็นเสียง t นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ 5 years ago, I worked in Cambodia for 3 months. 5 years ago, I worked in Cambodia for 3 months. และวิธีการออกเสียง ed กลุ่มสุดท้ายค่ะ คือกลุ่มคำที่ลงท้ายด้วย อันนี้ค่ะ เมื่อเราเติม ed ลงไปนะคะ เราจะอ่านคำกริยาที่อยู่ในกลุ่มนี้ว่าเป็นเสียง d นะคะอ่ะยกตัวอย่างนะคะ เช่น call เป็น called called เห็นไหมคะ มันจะเป็น d ดังนั้นเราไม่ได้อ่านว่า call it call it ไม่ใช่นะคะ เป็น call แล้ว d นิดหนึ่งนั่นเองนะคะ คือมันคงไม่มีใครออกเสียงเป็น call d อย่างนั้นนะคะ มันก็จะเป็นเสียง d เบาๆในสายลมนั่นเองนะคะ
ได้ยินหรือเปล่าเสียงเสียงหนึ่ง ที่ลอยอยู่ในสายลม
หรือ love เป็น love loved fail เป็น failed failed สรุปนะคะคำกริยาในภาษาอังกฤษที่เป็น regular verb สามารถออกเสียงได้ 3 แบบนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มคำกริยาที่ลงท้ายด้วย d แล้วก็ t นะคะ เมื่อเติม ed ลงไปเขาจะออกเสียงเป็น it นั่นเองนะคะ เช่น wanted หรือว่า needed นะคะ กลุ่มกริยาตัวที่ 2 ค่ะ คือกลุ่มกริยาที่ลงท้ายด้วยตัวนี้นะคะ ถ้าเราเจอปั๊บแล้วเติม ed ลงไป เราจะออกเสียงเป็น t นั่นเองนะคะ เราจะไม่เพิ่มพยางค์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น kissed kissed หรือ talked talked นะคะ กลุ่มกริยากลุ่มที่ 3 ค่ะ คือกลุ่มกริยาที่ลงท้ายด้วย กลุ่มกริยาพวกนี้นะคะ เมื่อเติม ed ลงไป เราจะอ่านออกเสียงเป็น d d นะคะ ซึ่ง d จะแบบ d เบาๆในสายลมไม่ต้องดื้อขนาดนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น call เป็น called called อันนี้เป็นโบนัสที่นิดจะแถมให้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าการออกเสียงคำที่ลงท้ายด้วย ed มันมีถึง 3 แบบ เมื่อเราเอาไปพูดในประโยคนะคะ แล้วก็คำที่เราจะพูดนะคะ แล้วก็คำต่อมาเนี่ยเป็นเสียงสระ แน่นอนค่ะ เวลาที่เราเชื่อมเสียง เราจะเชื่อมเสียงด้วยเสียงที่มันแบบว่าเปลี่ยนแล้วนะคะ อย่างเช่นคำว่า kiss อย่างเงี้ยนะคะ เป็น kissed แล้วคำต่อมาเป็นสระ เราก็จะเชื่อมด้วยเสียง t นั่นเองนะคะ ถ้าให้พูดแล้วอาจจะงงๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ อย่างประโยคนี้ค่ะ ถ้าเราอ่านแบบปกติเราจะอ่านเป็น We talked about my family last night. We talked about my family last night. คำว่า talk ตรงนี้เมื่อออกเสียงเป็น past tense จะเป็น talked talked และคำต่อมานะคะ about เป็นสระ เราจึงมีการเชื่อมเสียงกันค่ะจากตรง t ที่ลงท้ายด้วย ed นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะพูดเป็น We talked about my family last night. We talked about my family last night. เห็นไหมคะ เกิดการเชื่อมเสียงเกิดขึ้น ประโยคต่อมาค่ะ I worked out last night. I worked out last night. ทีนี้ถ้าเราอ่านแบบเชื่อมเสียงมันก็จะเป็น I worked out last night. I worked out last night. เพราะว่าตรง k ตรงนี้พอลงท้ายด้วย ed เป็นเสียงเป็น t แล้วเราก็เอา t นี้มาเชื่อมเสียงกับ o ที่เป็นสระนั่นเองค่ะ เป็น I worked out last night. I worked out last night. เห็นไหมคะ โอเคค่ะ ทุกคนหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ลองเอาไปฝึกดูนะคะ แล้วก็ไปค่อยๆ ปรับในการออกเสียงเวลาที่เราอ่านประโยคภาษาอังกฤษดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บาย.